สวัสดีครับพบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้ก็ควานน้องพีนะครับผม จะพาหนูใบเตยไปเลี้ยงในป่านะครับผม กับเจ้าดำนะครับผม เจ้าดำก็เดินนำหน้านะครับผม โอ้มีแวะด้วยนะครับผมเจ้าดำนะครับ น้องพี จะพาหนูใบเตยไปเลี้ยงที่ไหนครับ โอ้ในป่า โอ้ พาหนูใบเตยไปเลี้ยงในป่านะครับผม โอ้จำเอาจำเอาเลย เบาๆหนูเตยรีบไปไหนลูก โอ้เดินเร็วจังเลยหนูใบเตย เจ้าคนล่านะครับผม เจ้าดำอยู่ด้านหน้านะครับ หนูใบเตยก็อยู่บ้าน ติดกันหลายวันนะครับผม ไม่ได้ออกป่านะครับผมวันนี้ก็จะพาหนูใบเตยออกป่าด้วยควานน้องพีนะครับผม อะไรดำ เดินไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เดินเร็วนะครับจำเอาจำเอาเลยนะครับ สมุนเยอะนะครับผม หนูใบเตยนะครับผมสมุนเต็มเลยนะครับผม สมุนเยอะมากนะครับผม วันนี้รถเยอะนะครับผม ก็ รถเยอะเป็นพิเศษนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผม เราจะพากันไปไหนเนาะทำไมรถเยอะจังเลยครับวันนี้นะครับผม รถเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้จำเอาจำเอาเลยครับผม <laughs> ดูหน้าควานนะครับ <laughs> โอ้ ดูท่านะครับผม ได้แค่ท่านะครับผมควานนะครับผมดูหน้าควานนะครับ ควานน้องพีนะครับผม ก็ เป็นควานจิ๋วนะครับผมก็เคยเลี้ยงหนูใบเตยตั้งแต่เล็กๆนะครับผมอยู่ด้วยกันนะครับผม เมื่อครั้งเคยทำงานอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เดินไปเรื่อยๆนะครับผมรอเจ้าดำ รอเจ้าดำนะครับผม เอาใบเตย ใบเตยดำดำหายไปไหนดำดำ เจ้าดำเดินมาด้วยเมื่อกี้หายไปไหนแล้วติดสาวเลยมั้งเจ้าดำเนี่ยครับผม วันนี้ก็จะพาหนูใบเตยไป ป่านะครับผมป่าแถบวัดนะครับผม ก็เป็นป่าแถบวัด เป็นไงบ้างน้องพีหนูใบเตยโตกว่าเดิมไหม โอ้โตกว่าเดิมเหรอครับผม ตอนอยู่เชียงใหม่เป็นยังไงหนูใบเตยตัวขนาดไหน โอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กเท่านายบ่ <laughs> ตัวเล็กเท่าน้องพี ตั้งแต่น้องพีสามขวบนะครับผม สามขวบ สองขวบสามขวบนะครับผม ก็ขี่หนูใบเตยตั้งแต่หนูใบเตย อายุได้สามสี่ขวบนะครับผม ก็หนูใบเตยก็จะเป็นพี่ น้องพีนะครับผมหนึ่งปีนะครับผม แค่ปีเดียวปีเดียวนะครับผม โอ้เดินไวมากเลยครับผม เบาๆลูกเบา เบาๆวันนั้นก็เป็นบ้านของฟ้ารุ่งนะครับผม บ้านฟ้ารุ่งนะครับเดินเป็นทางผ่านนะครับผมที่จะไปป่าบริเวณวัดนะครับผม ก็หนูใบเตยก็ไม่ได้ออกจากบ้านมาสองวันนะครับผมสองวัน วันที่สามก็จะพาหนูใบเตยไปเที่ยวป่าดีกว่านะครับผม ก็กลัวน้องจะเซ็งนะครับผมอยู่แต่บ้านนะครับผมก็พาเดินออกกำลังกายบ้างนะครับผม เข้าป่าบ้างนะครับผมอยู่บ้านบ้างนะครับผมเป็นบางเวลานะครับผม ก็เป็น ทุ่งนานะครับผม นาข้าวนะครับผม ข้างหน้าก็เป็นวัดนะครับผม เป็นวัด ก็ เป็นวัดแต่ก็ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับผมยังไม่ ตั้งเป็นวัดนะครับผม ก็ยังเป็นนักสงฆ์นะครับผมป่าพยอมนะครับผม วัดนี้ก็มี ประเพณีนะครับผม ตักบาตรบนหลังช้างนะครับผม ก็มีประเพณีนะครับผม ตักบาตรบนหลังช้างนะครับผมก็น่าจะมีประจำทุกปีนะครับผม ก็ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมก็ ช้างก็จำนวนมากนะครับผม ประมาณ สามสิบสี่สิบ เชือกนะครับผม <coughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมพ่อควานก็จะถ่ายเป็นคลิปลงให้ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับผมได้รับชมนะครับผม อ้าวเป็นไง โอ้หมุนเล่นเลยนะครับผม หมุนตะขอเล่นแล้วนะครับผมควานน้องพีนะครับผม ควานจิ๋วของเรานะครับผม โอ้เดินไวมากนะครับหนูใบเตยนะครับผม เดินไวเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ เดินตาตั้งมาเลยหนูใบเตย เบาลูกเบา รีบไปไหนคะ เดินไวมากนะครับผม ถอย รีบไปไหนหนูเตย รีบไปไหนคะ แม่สาวน้อย บรรยากาศในป่านะครับผม โอ้ย ก็ น้องพีก็ขี่ตั้งแต่หนูใบเตยตัวเล็กๆนะครับผม เพิ่งได้สามขวบนะครับผม สามขวบ ก็อยู่ด้วยกันนานนะครับผม กินต้นหนามนะครับ <laughs> ต้นไม้ราบ อุทาเดินหนูใบเตย มาทางนี้มาทางนี้ใบเตย อ่าน้องพีลงก่อน เอาสั่งให้หนูใบเตยนอนดิ สั่งได้ไหม เตย ลงยังไม่ได้ลูกถอยถอย ถอย ดูท่าลงหนูใบเตยนะครับผม โอ้โหชันนะครับตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวหนูใบเตยอย่าเพิ่งไปลูก ถอยถอยเกาะไว้เบรกก่อนวะเบรกก่อนถอยถอยมา ถอย ไปยังไม่ได้ติดกิ่งไม้นี่ถอยมาวะ ถอยมาถอยมามา มาถอยมา จะติดกิ่งไม้นั่นนะ โอ้ยท่าลงสไลด์มาเลย มามามา มาเอานอนลง เอาบอกใบเตยนอนลงก่อน ให้น้องพีลงก่อน เดี๋ยวจะติดกิ่งไม้ เออเอา ไปได้ทีนี้ ถอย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 เดี๋ยว เดี๋ยว เตย เอาเดินไปฮะ โอ้ โอ้โหดีดดีดมานะครับ ไม้ดีดนะครับผม ไปมา ซ้ายซ้ายซ้าย สั่งช้างนะครับตัวเล็กกระเปียกเดียวนะครับผม ดูใบเตยก็โตเร็วมากเตยซ้าย มาเร็ว มานี่มานี่มานี่ลูก มาเร็ว ดูตัวหนูใบเตยนะครับผม กับ ผ่านน้องพีนะครับผม อยู่ทั้งสองนะครับผม มามาเร็วมาเร็ว มาวะ เอาพาหนูใบเตยมาวะ ควานจิ๋วนะครับผมมามาหนูเตย มามาพาหนูใบเตยมาวะ นี่นะครับผม ก็ ให้ น้องพีรับหน้าที่เป็นควานนะครับผม ควานหนูใบเตยนะครับผม ควานจิ๋วนะครับผม โอ้จูงมาแล้วนะครับผม จูงมาแล้วนะครับผม เอาควาน น้องพี จะให้หนูใบเตยอยู่ตรงไหนครับ จะให้หนูใบเตยอยู่ตรงไหน ควานน้องพีจะให้หนูใบเตยอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
โอ้อยู่ตรงนู้นเหรอครับผม ตรงนู้น ตามควานน้องพีไปเลยนะครับผม โอ้อยู่ตรงไหนครับ โอ้อยู่ตรงนี้เหรอครับผม โอ้ อยู่ตรงนี้มีอะไรบ้างให้หนูใบเตยได้กิน โอ้อยู่ตรงนี้ก็มีหญ้าเซมนะครับผม หญ้าเซมเล็กๆน้อยๆนะครับผม พอได้อยู่ในร่มนะครับผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับผม พ่อควานก็ฝากกดไลค์นะครับผม กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหนูใบเตยด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับหน่อยแล้ว หนูใบเตยสวัสดีค่ะก่อนแล้ว ค่ะก่อน เสียงด้วย เสียงด้วยค่ะก่อนแล้ว เสียงหน่อย เสียงดังๆเสียงหน่อยแล้ว จ้า ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ